สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผม ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจบอง........อินดี้ด้วยแล้วกันครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดบ้านเหล่างิ้วนะครับตำบลจังหารอำเภอ จังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อยู่กับหมอลำคณะนกยูงทองครับ นี่งานที่สอง ที่ผมได้มาถ่ายหมอลำคณะนี้นะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ ที่ล้มนั่นน่ะ ของที่ไหน บอกไม่ได้บ่
หัวหน้าต่อไปครับ ผมไม่ได้ไปครับ
เอ้าแล้วเมื่อไรจะกลางอีกอันหนึ่งเนี่ย
รอบพูดแฟน
อ๋อ อาจารย์สายันมาบ่ มาอยู่เนาะ
สบายมากครับ
นี่ครับทีมงานเวทีเครื่องเสียงระบบเสียง อุบลสายัณห์ซาวด์ครับผม ระบบเสียงเป็นของอุบลสายัณห์ซาวด์นะฮะ ส่วนเวที ก็น่าจะเป็นของอีกทีมหนึ่งนะครับ กลางเรียบร้อยหนึ่งข้างครับ มากันได้เด้อพี่น้องทางอำเภอจังหารร้อยเอ็ดครับผมนะครับคืนนี้นะครับ มาสัมผัส กับหมอลำนกยูงทองอีกครั้งหนึ่งครับผม เอ้าติดบ่นั่น โอ้ย เอาไปให้กำลังใจทางนู้นก่อน เนี่ยวอเทค อุ้ย นี่แหละครับหน้าฝน โอ้ได้บ่เนาะ ติดฝั่งไหน
จอดนี่รถถอยพักกันมาบัดนี้
ปัญหาหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละ มันติดล้อไหนล้อทางโน้นบอก
คนมาเอานี่ละเอาของลงกันเรามือเศร้าจังอยู่
ตอนนี้รถจะเอาของลงเดี๋ยวมันต้องติดเบา
มือเข้าละดึงมาโลด ดึงมาโลดดึงมาโลดมือเล่นกะทิยากคือเขา มือเล่นกะทิยากชุ่มนึงกะทิ ไปเห็ดไปเห็ดมัน
ไปอะไรเนี่ย
แมนครับ
แล้วดึง มาโลดมาแล้วไง
อ๋อมันฟรีครับ ดินมันจับล้อหมดแล้วครับอะไรฟรี อุ้ยดอกล้อเนาะ ดอกยางมันไม่มีด้วยนะ ยางมันโล้นหมดแล้วนะครับ ล้อหลัง ถอยมาแป๊บเดียวนะครับถอยมาแล้วก็ดึงขึ้นแล้ว เออ ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ จันคโน สวัสดีครับผม ฮะ มาหาเจ้านี่ล่ะ ไหนหัว ไหนอาจารย์ล่ะอาจารย์ยันมาบ่ มาอยู่ โอ้มันเป็นพื้นปูนนะมันก็เลยปรับระดับง่ายครับมันก็เลยขึ้นงานเวทีง่ายครับนะ โอ้ เปียกแต่สาดเปียกแต่อันนี้แล้วพี่น้องนะครับเหยียบนี้นะครับ กลาง ไม่ได้สิกลางนี่นะ อ๋อ โอ้ยเปียกน้ำหมดเลยวะนี่นะ เออเอา ดีเลยครับ โยงไว้กับรถด้วย ไฟแสงสีจะเต็มอีกแล้วครับนะครับ อาร์ตไลท์ครับ แซ่บว่าอาจารย์ <laughs> โอ้ยหน้าฝนมันก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ มันก็จะยากนิดนึง การทำงาน ฝากอีกหนึ่งคณะด้วยแล้วกันสำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับผม นกยูงทองครับผมนะ rebrand กลับมาครั้งใหม่รอบนี้อันนั้นลิฟต์นะครับ อ๋อ ก็มีที่วางด้วย หนักพอสมควรด้วยนะ โอ้ ลิฟต์ตัวหนึ่งก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนนั่นนะ8 คนยกนะครับ
อยู่รอนแบบอยู่กลางเดือนเลย กลางเดือนรถไป
เปิดก็ใส่คนกำลังขี่ซอย ความหิวเลยเหรอ
หนัก ผักก่อน ขึ้นบีมแล้วครับ มาดูกันยกครับ ไม่ใช่เบาๆ เออ
จัดลีกจัด ไอ้น้อง
หนังเอาเรื่องครับผม
เรื่อมใส
บรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องเดี๋ยว คลิปต่อไปรอชมตอน อาจารย์ขนอนะครับ เอาตู้ลำโพง กลางตู้ลำโพงนะครับผมก็เรียนเชิญนะครับผมมารับมาชมมาให้กำลังใจกับทีมงานหมอลำนกยูงทองที่ วัด บ้านเหล่างิ้วนะครับตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัด101คืนนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผมสวัสดีครับ